สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ครัวอิ่มอร่อย วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมกุ้ยช่ายทอด ต้นกุ้ยช่ายสวยๆสดๆเลยครับปลูกไว้เองกับมือ เยอะมากวันนี้เราจะทำขนมกุ้ยช่ายทอดกันนะคะ อย่างแรกเรามาลงมือ หั่นต้นกุ้ยช่ายก่อนนะคะ มันแก่นะคะ เนี่ยเราหั่นทิ้งเลยเราไม่เอานะคะ เราเอาแต่อ่อนๆเราจะหั่นเอาเฉพาะอ่อนๆนะคะ หั่นเล็กๆอ่ะหั่นซอยชิ้นเล็กๆเอาเฉพาะที่อ่อนๆแข็งไปมันกินไม่ได้นะคะ มันไม่อร่อย เราก็จะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะผัดกันเลยนะคะ ใช้น้ำมันสัก2 ช้อนโต๊ะ3 ช้อนโต๊ะนะคะเผื่อเอาน้ำมันมานวดแป้งด้วยนะคะ แล้วน้ำมันร้อนเราเอากระเทียมลงเจียวเลย พอได้ที่เราตักเลยนะคะ ตักขึ้นเลย เอาใบกุยช่ายลงเลยนะคะ ไฟปานกลางไว้นะคะ ลงผัดเลยนะคะซอสซีอิ๊วขาวนะคะซอสซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลมาปรุงรสเลย เรารีบคนเลย คนเลย เราจะตักมาพักในตะแกรงกระชอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการน้ำเวลาห่อมันจะได้ไม่แฉะนะคะ ก็จะพักส่วนนี้ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันต่อนะคะ เราจะเอาใส่ตัวกระทะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เราผสมข้างนอกก่อนนะคะ เราก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว ใส่ทุกอย่างผสมกันเลยนะคะ น้ำตาล เกลือ ส่วนผสมเราอยู่ใต้คลิปข้างล่างหมดนะคะ เกลือ แล้วก็จะมีน้ำมันกระเทียมเจียวตะกี้นะคะ เราใส่ลงไปเลย เราก็จะผสมกันทุกอย่างก่อนที่เราจะนำขึ้นไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟเลยนะคะ เราจะใช้ไฟ อ่อนปานกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆเขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เราให้เขาสุกแค่ 7-10% เราก็เอาออกมาเลยนะคะ เตรียมถาดมานะคะ มาวางแป้งเราก็โรยแป้งนวลลงไป แป้งมันนั่นแหละค่ะโรยแล้วเราเอาแป้งที่ตักลงมาลงคลุกเลยนะคะ ลงในถาดแป้งนวลเลย แล้วเราก็จะนวดนะคะ นวดจนเนื้อแป้งเนียนเลยนะคะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันจนนวลเลย อย่างนี้นะคะ มือกดดูนะคะ นี้ใช้ได้เลยนะคะ เราก็เตรียมแป้งของเรา เราโรยแป้งมันไปเลย โต๊ะพิซซ่าของเรานี่เลย เราก็จะแบ่งแป้งเป็นสองซีก สองส่วน เราก็จะรีดไปเลย เสร็จแล้วเราก็วงกลมมา ตัดไปเลย ง่ายดีนะคะเพื่อนๆตัดไปเลย ก็ลืบออกมา ค่ะ เราก็มาใส่ฝาไว้ปิดไว้ วันนี้เรามาลงมือห่อกันนะคะ เอาแผ่นแป้งมาวาง ตักไส้ลงไป ชุบน้ำ มาทาข้างๆเนี่ยไม่ต้องทาเยอะ เราก็พับเข้ามา พับเข้ามา แล้วก็บีบข้างๆให้ติดกัน บีบเข้าหากัน มันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ออกมาลักษณะนี้ เราก็จะปั้นของเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ใช่เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเตรียมทอดเลยนะคะที่เราเตรียมเอากุ้ยช่ายของเราลงทอดเลยนะคะ เราจะเปิดไฟใช้ไฟปานกลางนะคะ ร้อนมากเดี๋ยวจะไหม้ไปถ้าอ่อนเดี๋ยวจะอมน้ำมันนะคะ เราใช้ไฟปานกลางเราเปิดไฟให้ร้อนเสร็จแล้วเราเอาขนมของเราลงทอดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอาขนมของเราลงทอดเลยนะคะ เหลืองขนาดนี้ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเหลืองขนาดนี้เราตักขึ้นมาเลยแล้วมาวาง ก็เทไว้บนตะแกรงเราเตรียมไว้ เอามาวาง บนตะแกรงน้ำมันให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อนะคะเพื่อนๆเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำเปล่าใส่ลงไปน้ำเปล่านะคะ น้ำจิ้มไก่ ซอสน้ำจิ้มไก่ ซอสพริกนะคะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ เดือดได้ที่เราปิดไฟยกลงเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟเลย นี่กุ้ยช่ายของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่อร่อยเวอร์เลยนะคะ กรอบมากนะคะ กรอบมากเลย กรอบมากเลยอ่ะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยเวอร์ อร่อยจริงๆ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครัวอิ่มอร่อยให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆ อะไรแบ่งปันสู่กันนำกินนะคะ แล้วอย่าลืมทำกุ้ยช่ายทอดกินนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยเวอร์ อร่อยจริงๆ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย